เอาละครับ เปลี่ยนเรื่องมาดูเทคนิคการใช้ NVDA ให้โปรขึ้นกันบ้างดีกว่า เรื่องโปรไฟล์การกำหนดค่าด้วยตัวเอง หรือ Manual Configuration Profiles
ค่ะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ปกติเราอาจจะชินว่า NVDA จำค่าตั้งตามโปรแกรมได้ หรือมีโปรไฟล์ตอน CO ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ Manual Profile เนี่ยมันให้เราสร้างชุดการตั้งค่าเองสำหรับงานเฉพาะกิจแล้วเปิดปิดได้ตามใจเลยค่ะ
อ๋อ คือไม่ต้องผูกกับโปรแกรม แต่ผูกกับงานที่เราทำแทน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ สมมุติว่าเราอ่านเอกสารยาวๆ เนาะ บางทีเราก็อยากอ่านเร็วๆ ข้ามเครื่องหมายวรรคตอนไปบ้าง เอาแค่ใจความ
ครับครับ
แต่พอต้องตรวจคำผิดพิสูจน์อักษรเนี่ย เราอยากให้อ่านช้าๆ ชัดๆ ทุกตัวทุกเครื่องหมายวรรคตอนเลยถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องมาคอยปรับความเร็วปรับเครื่องหมายวรรคตอนไปไปมามา
นั่นแหละค่ะ Manual Profile ช่วยได้ เราก็สร้างโปรไฟล์อ่านเร็ว Skim reading ตั้งให้อ่านเร็ว พูดเครื่องหมายวรรคตอนน้อยๆ แล้วก็สร้างโปรไฟล์ Proof reading ตั้งให้อ่านช้า พูดเครื่องหมายวรรคตอนเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอจะใช้โหมดไหนก็แค่เปิดโปรไฟล์นั้นขึ้นมา
ๆ ถูกต้องค่ะ มันช่วยลดขั้นตอนไม่ต้องไปปรับค่าบ่อยๆ แล้วก็ลดภาระสมองเราด้วยนะ ให้เราโฟกัสกับเนื้อหาจริง ๆ
โอ้โห มีประโยชน์มากเลยครับ โดยเฉพาะคนทำงานเอกสารนี่ใช่เลย แล้วสร้างยากไหมครับโปรไฟล์พวกนี้
ไม่ยากเลยค่ะ กด NVDA plus Control plus P ก่อนเลยค่ะ มันจะเปิดหน้าต่าง Configuration Profiles ขึ้นมา
ครับ NVDA plus Control plus P
แล้วก็เลือก New เพื่อสร้างโปรไฟล์ใหม่ ตั้งชื่อให้จำง่าย เช่น Proofreading พอกดโอเค มันจะถามว่าจะเปิดใช้งานชั่วคราวเพื่อตั้งค่าเลยไหม ให้ตอบ yes ค่ะ
อ๋อ พอเปิดชั่วคราว ก็เหมือนเราได้หน้าต่าง NVDA มาให้ปรับแต่งเฉพาะโปรไฟล์นี้
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเป็น proofreading เราก็ปรับลดความเร็วลง กด NVDA plus Control plus ลูกศรลง แล้วก็ปรับระดับเครื่องหมายวรรคตอนเป็นทั้งหมด กด NVDA plus P เลือก พอปรับเสร็จก็ปิดการใช้งานชั่วคราว กด NVDA plus Control plus P อีกที เลือกโปรไฟล์เดิมแล้ว Enter ค่าก็จะถูกเซฟไว้ในโปรไฟล์นั้นค่ะ
แล้วถ้า Skim reading ก็ทำคล้ายๆกัน แค่ปรับความเร็วขึ้น แล้วก็ลดเครื่องหมายวรรคตอนลง
ถูกต้องค่ะ พอสร้างเสร็จเราก็จะมีโปรไฟล์พวกนี้ให้เลือกใช้จากหน้าต่างเดิม NVDA plus Control plus P แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือเราตั้งคีย์ลัดให้มันได้ด้วย
อ่า อันนี้สำคัญเลย ถ้ามีคีย์ลัดจะเร็วมาก ทำยังไงครับ
เข้าไปที่เมนู NVDA NVDA plus N เลือก Preferences แล้วก็ Input Gestures ค่ะ
ครับ เมนู NVDA Preferences Input Gestures
ในนั้นจะมีรายการคำสั่งยาวๆเลย ให้หาหมวดชื่อ Configuration Profiles ค่ะ มันจะมีรายการสำหรับเปิดปิดโปรไฟล์ที่เราสร้างไว้ เช่น activates or deactivates the proofreading configuration profile
อ๋อ เจอแล้ว
ค่ะ ก็เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการแล้วกด add กำหนดคีย์ลัดที่เราชอบได้เลยค่ะ
สมมุติผมตั้ง NVDA plus Alt plus 1 เป็น proof reading แล้วก็ NVDA plus Alt plus 2 เป็น skim reading แบบนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ พอกดโอเคบันทึกไป ทีนี้สบายเลย
ลองนึกภาพตามนะครับ เปิด Notepad พิมพ์งานเสร็จ อยากตรวจละเอียดกด NVDA plus Alt plus 1
ใช่ค่ะ เสียงอ่านก็จะช้าลง อ่านเครื่องหมายวรรคตอนครบเลย ลองอ่านทีละบรรทัดทีละคำจะชัดมาก
พอตรวจเสร็จอยากอ่านเร็วๆ ทวนรอบสุดท้าย กด NVDA plus Alt plus 2
โปรไฟล์ Skim Reading ก็จะทำงานแทน เสียงก็จะเร็วขึ้น ข้ามเครื่องหมายวรรคตอนไปบ้าง กวาดตาอ่านได้เร็วเลยค่ะ
แล้วถ้าอยากปิดโปรไฟล์กลับไปใช้ค่าปกติล่ะครับ
ก็กดคีย์ลัดเดิมซ้ำค่ะ อย่างถ้าเปิด NVDA plus Alt plus 2 อยู่ ก็กด NVDA plus Alt plus 2 อีกที โปรไฟล์ก็จะปิดไปเอง NVDA ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
โอ้โห สะดวกมากเลยครับ